กราบสวัสดีนะครับผมนะฮะก็ อยู่กับบ้านกัลยศิลป์นะฮะ นี่ครับก่อนจะไปส่งฮะก่อนที่ เสมา 8 รอบองค์นี้จะย้ายบ้านนะครับผมก็เลยคิดขึ้นได้ว่าเอ๊ะ ยังไม่ได้อัดคลิปเลยนี่นะ <laughs> ก็เลยจะมาอัดคลิปนะฮะนี่ครับเสมา 8 รอบนะครับผม โอเคนะฮะอ่ะใครชอบนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe นะกดกระดิ่งด้วยดิ้งดิ้ง อ่ะมาครับ มาดูกล่องกันครับนี่ฮะ เหรียญเสมา 8 รอบนะพี่นะ ปี 2560 นะครับ อันนี้เป็นแบบกล่องลุ้นนะพี่นะ เสมา 8 รอบนี่ก็ติดลมบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะของหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม นี่ฮะองค์นี้ ที่ปล่อยไปแล้วเมื่อวานนะครับ ก่อนจะไปส่งของนะฮะก็เลยขออัดซะหน่อยนะฮะลืมนะกับลืม นี่ฮะองค์นี้ครับสวยๆนะครับ อันนี้จะเป็น ทองแดงมันปูนะฮะ ผิวงามๆนะครับแล้วก็ ด้านหลังเป็นแบบนี้ฮะเป็นยันอย่างนี้แล้วก็มีเลขตอกอยู่ตรงนี้ครับผม เลของค์นี้2284นะฮะ แล้วก็จะมีเลข นี่ปีพศอยู่นี่นะครับที่ระลึกฉลองอายุครบนะฮะเนี่ย ครบรอบ8รอบนะฮะ หลวงพ่อพัฒน์ครับผม แล้วก็จะมีตอก8ตรงนี้ฮะนี่อันนี้เป็นทองแดง มันปูนะครับผม จำนวนสร้างไม่เยอะนะครับแต่ว่าราคาค่อนข้างจะรุนแรงเช่นองค์นี้ผมปล่อยไป 8,800 บาทนะฮะองค์นี้ 8,800 บาทนะฮะ ปีที่แล้วยังอยู่ประมาณ 4-5,000 อยู่เลยนะฮะปีนี้ขึ้นมาประมาณเท่าหนึ่งนะครับผม <laughs> ก็ติดลมบนเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ8รอบองค์นี้ ย้ายบ้านเรียบร้อยครับอ่ะมาดูอีกองค์หนึ่งฮะ อันนี้จะเป็น ทองแดงไม่ตัดปีกนะครับผมแล้วก็ตอก ไม่เป็นทองแดงไม่ตัดปีกลงยานะฮะสร้าง199องค์นะครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเป็นชุดกรรมการนะฮะ นี่ครับ สวยๆมันจะมีตำหนิดำนิดนึงแล้วก็มีตรงนี้ <laughs> เป็นซากฟอสซิลนะฮะเป็นซากฟอสซิลแมลงนะครับ เป็นซากฟอสซิลแมลงนะฮะ ตั้งแต่ปี 60 ที่ดูสิ เลขสวยพี่อันนี้เลข 10 ครับ อันนี้ยังอยู่นะ ยังไม่ได้ไปย้ายบ้านไปไหนฮะ เพราะว่าราคาค่อนข้างแรงนิดนึงนะฮะ สร้าง 199 องค์ ปี 60 นะฮะ เสมา 8 รอบ ราคาก็ถ้าใครเล่นอยู่นะฮะ ก็น่าจะรู้ราคาดีนะครับ ว่าประมาณเท่าไหร่นะพี่นะ นี่ครับ เรียบร้อย องค์นี้ มีตอกประพานอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ จริงๆมันตรงนี้เป็นโค้ดศาลาด้วยนะตรงนี้ เนี่ยเป็นโค้ดศาลาแต่ว่าอาจจะตอกได้ไม่ชัดมากนะฮะ นี่มีเลข8ตัวประพาน ถ้าองค์นี้เลขโค้ดจะอยู่ด้านหน้านี่ครับเป็นเลข10นะฮะ นี่องค์นี้ยังอยู่ดีฮะ ก็ราคาแรงอยู่นะฮะ องค์เมื่อกี้ทองแดงไป 8,800 องค์นี้ก็นะฮะ 10,000 กว่านะครับผม <laughs> นะครับ โอเค เนี่ย มาอัดเล่นๆก่อนไปพี่นะ เพราะว่า 8 รอบนี่ผมค่อนข้างมีน้อยนะ มีน้อยเพราะว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับผม อ่ะ ส่วนใครนะครับที่ อยากเล่นงานวัดที่ราคายังไม่ค่อยแรงนะฮะ ก็รุ่นนี้เลยฮะ 100 ปีฟ้าประทานนะครับผม รุ่นละ 280 บาท เนื้อเงินยังอยู่นะฮะ เนื้อเงินยังอยู่นะครับผม เหลือไม่เยอะแล้วครับนะฮะ เหลือไม่เยอะแล้วจ้า อันนี้ออกจากวัดโดยตรงนะครับ ที่ระลึกตั้งสมณศักดิ์นะฮะ 100 ปีฟ้าประทานนะครับ อ่ะ ฝากไว้ด้วยครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ ไปแล้วฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ